ข้าวสารแรง CPU หวานต้อง iHAVECPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผมซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับฮานามิกลับมาแล้วพร้อมรสใหม่นะครับรสชีสครับใส่ผงเขย่ากินอร่อยมากเลยฮู้อย่าลืมไปสั่งกันนะครับกระป๋องละ20 บาทเหมือนเดิมหรือใครเป็นสายกินเผ็ดก็ยังคงมีอยู่ตามปกตินะครับใครที่กำลัง diet อยู่แล้วอยากทานขนมที่เป็นขนมอบกรอบก็ยังคงมีแกงโกอยู่นะครับยังไงลองสั่งดูทั้ง3อย่างอร่อยทั้งหมดเลยลองไปสั่งดูอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องด้วยนะครับขอบคุณครับอันนี้73นะไอ้ ออกก่อนซอฟพิตตี้ว่ะแชท64 65 66 67 68 69 70 71 72เรียบร้อย ธรรมดาครับ แต่โดริไม่มาครับกูถามมันก่อนว่าเอาไงมึงควรพอเอาโดริเอาไอ้เฮียได้การหวีก็เรื่องมากไม่เอาจะเอาโดริอีกโอเคครับพี่ ได้ครับสั่งกูเป็นลูกเลย เฮ้ย โอ้โหโหล TikTok ไอ้เฮีย อะไร73แล้วออกกดอีก10มึงออกอีกเหรอ เฮ้ยไม่หลุดด้วยโอ้โห เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เมื่อเกินไปหรือเปล่าครับอาแชทแฮชแท็กพร้อมกันมือทองโอเคอันนี้56เนาะ56เนาะไป สวย ม่วงมาเลย มาใหม่ก็แย่ซันนี่เดี๋ยวคืนนี้ลง stream พี่ไปถ่ายเซเว่นให้นะ66ไม่ดื้ออย่างนี้ดีลูกโดริโดริใช้ดาบอะไรโอ้โหตัวมันจะไม่น่าเล่นเลยครับโอ้โห อ่ะอันนี้ออกแหละอันนี้ออกแหละ มึงออกกูได้แหละเฮีย86อ่ะมึงไม่ออกก็เกินไป ออกเลยไหม77ตรงเลทให้เด็กมันดูไป กูขอโทษครับเชื่อมั่นในมือดิเชื่อมั่นในมือมือใครวะไอ้เฮีย ไป19โอ้ย เฮียเมียเก่าตามว่ะโอ้ยเอายังดีโดลิ39ไปกูขอโทษกูผิดเองแหละ ไอ้อำสองอำอามอำอี อำอ้าไปน้องจบรู้เรื่องหอกหักของแท้ต้องเปิดที่บ้านอาบิสไอเหี้ยไปคืนดีเขาโอ้โหลึกเชีย 12K ไปลุย มี180โลได้แล้วแหละมันมีพออ่ะ อำสอง double จิงชิวไป42ตันแล้วมั้งน่ะพอดีไม่มีซีจิงชิวนี่52เอาดาบถือว่าดาบมาถือว่าดาบมาถือว่าดาบมา62ใช้ดาบนี้แบบกูยังไม่รู้เลยเหี้ย สวยไป41 72อ่ะเต็มนักทีเดี๋ยวมึงอ่ะจิงชิวนะเต็มนักทีเดี๋ยว อุ้ยลูกกูกรีดว่ะ กรีดอะไรกันลูก73 74 75เพราะมึงนะ ไอ้เหี้ยมึง stalker ปะเนี่ยมึงมาไม่พักเลยไอ้เหี้ย C6 เลยไหมอย่าหลุดนะมึงไป ธนูมันมาแล้วแชทคือธนูมาแล้วเดี๋ยวตัวต้องตามมาธนูมาแล้วตัวมาแน่ๆไป กูบอกแล้ว คือ มือครับน้องมือดูมือพี่เอากูลืมเลยกิโลเมื่อกี้14โอเค ตู้เงือก24 34โหโดลิไม่เห็นเงาเลยว่ะแชทไม่เห็นเงาโดลิเลยว่ะลุงพลเก่งสิไหน เห็นไว้54โหไม่มีลุ้นเลยนะ64ถ้าออกก็คือออกก่อนซอฟพิตี้นิดนึงแต่มันไม่น่าออกหรอก ซึมว่ะ แป๊บนึงนะโดลิมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยมึงไปค้าขายอยู่แถวไหนเนี่ยตอนเนี้ยอะมึงขายของอยู่โปรตุเกสเหรอ มึงขายของอยู่ไหนเนี่ย อันนี้มันได้อยู่แล้วเขามีการันตีไง ไหนไหนโดลิมึงอ่ะผมหมดศรัทธาในตัวพี่ไม่เป็นไรมึงทำถูกแล้วกูจะบอกอะไรให้มึงฟังนะไอ้ที่มึงเห็นก่อนหน้านี้ที่เปิดเนี่ยมันฟุกไอ้เหี้ยมึงก็รู้อยู่ว่ามือกูมันเละเทะแค่ไหนมึงควรหมดศรัทธาในตัวกูนานแล้วกูไม่เคยศรัทธาในตัวเองเลยกูเอาพวกมึงมาเป็นเหยื่อทั้งนั้นแหละมึงไม่รู้ตัวกันเองถ้าเฮงก็ยินดีด้วยถ้าเกิดซวยก็สมน้ำหน้าซ้ำมึงทำถูกแล้วเซลมึงต้องใส่สีน้ำแข็งอะแล้วไปหาซับโอ้โห20 โลมึงยังต้องแลกเกลือเลยฮัลโหลโอ้เหี้ยหัวจะปวดไอสัตว์มึงคาดหวังเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ คาดหวัง4 ดาวงี้ อะไรนะเมื่อกี้ใครบอกกูมืออะไรนะต่อให้หลุดก็ไม่มีใครด่ากูสภาพเนี้ย12 13 14 15 16 17 18 19โอ้ยหลุดก็ไม่น่าด่า20 โลได้นี่ไม่น่าด่ากูแล้วจริงๆหลุดคืออะไรด้วยโอ้ my god ตายแล้ว โอ้ยตายแล้วมันใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าเมื่อกี้ใครบอกกูมืออะไรนะกูขออีกทีหูกูไม่ค่อยดีว่ะฮะอะไรนะ ซูโคส2โดลิ1จิงชิว2มี70 โล สะสม1 11จิงชิว1 21ซูโคส1ขาดอย่างละตัว31ขาดซูโคสกับโดลิ 41มึงไม่เกี่ยว51ขาดซูโคส1ตัว61มึงไม่เกี่ยว71กูขาดซูโคส แม่งเอ้ย72 73 74 75ออกไหมไป ไม่ออก77ไป จบ ออก81แต่4ดาวครบตามสั่ง จบตามสั่ง สะอาดอยู่3โล13 23เอ้ย ไอโดลี่อะกูเข้าใจไอ้นี่มันมายังไงวะ33
แล้วครับ
ครับโอ้คุณเป็นวานกูไม่เจ็บหมดแล้ว 53เฮ้ยก็โอเคอยู่นะไม่ได้ออกแย่นะ2ตัวแล้ว63แป๊บนึงนะเมื่อกี้มันก็อย่างนี้ปะวะเอาอีกแล้วเหรอ อ่ะออกแล้ว73ป่ะ64 65ถ้าออกอันเนี้ยแสดงว่าเราน่าจะนับผิดไป10โล66 67 68
見た目はわからない。どこにいるかわからない。なんでいるかわからない。
สรุปคือ78นะถ้างั้นอ่ะไอสัตว์มาแล้วลูกมาแล้วส่งมาแล้ว ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว15ไอเฮียส่งมาแล้วว่ะ25 35เฮ้ยโอเคอยู่นะ เผลอๆโดนลิ46ไหมเนี่ย45 55 ไม่น่าแล้วไม่น่าแล้วไม่น่าแล้วโดนี้ไม่น่า C6 แล้วอันนี้65แล้ว ไม่แล้วไม่แล้วไม่6แล้ว <coughs> 75โอเค โอเคอย่างน้อยก็ออกก่อนซอฟพิตตี้วะ66 67 68ออก68นะแถมเปล่า ไม่แถมพี่อะไรเลยแถมเดือเกลือมาอันนึงวิดวิววิดวิวเนี่ยกลายเป็นไงลูกเอากรีดดิลูกกรีดดิลูกอะไรนี่อยู่หน้ากล้องก็เนี่ยลูกเอาเลยครับ เดี๋ยวเราเปิดให้คนนี้ใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราเปิดด้วยกันนะลูกนะเขาเอาอะไรนะคนนี้30 โลน้องโดลิจะได้ไหมครับเปิดตู้โคโคเปียมไม่ทองไม่เป็นไรถ้าทองขอโมนานะอ๋ออยากได้เมียหลวงคนหนึ่งกดไปเท่าไหร่ก็ไม่ออกเคเดี๋ยวพิงกดให้ไปมี60 โลก็เอา30โดลิเหรอโอเค30 31 32 33เอา30 โลไป ไอ้น้องเนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมือไม่รู้แต่ขาดิดไม่พัก หน่อยลูกหน่อย สวยลูก ได้โดลีด้วยไหมเนี่ยจบๆเลยไหมเนี่ย โอ้โหได้ด้วยว่ะ โมนาด้วยว่ะมันจะเอาโมนาได้โมนาด้วยว่ะโอ้โหเก่งมากเลยลูกโอ้โหเชี่ยของจริงว่ะอันนี้ TikTok เลยลูกโอ้โหตายแล้วอยากได้โมนาได้อยากได้โดลิได้เลยลูกกูกดคลิกเดียวเก่งมากลูกไป มีอยู่40 เมตร มึง70 โลแล้วนะไอ้เหี้ยเอ้ย มาถึงแม่งก็ชี้เป็นชี้ตายกูเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ทรงดีทรงดีทรงดี72 73 74 75อ่ะมา โอ้เจ็บหัวฟรีไอ้สัตว์ โอ้ยเจ็บหัวฟรีเปลี่ยนข้างบ้างจะโนแล้ว โอ้ยเอ้ยมึงลึกมึงอย่าหลุดนะ ยังไงมึงกลับมาการันตี80แล้วเหรอฮะ
โดรีให้กดฟรีเลยมั้ยคะ
พิงเปิดกาจาให้หน่อยลูกไม่ได้การยูธรรมดานะการยูอ่ะมีอยู่70 โลกับเพชรอีกนิดหน่อยนะครับ14 15 75 ลบ 1 74ก็ถือว่ามีเพชรพอสำหรับการันตีไป84ออกแหละไอ้เหี้ย84เป็นไงมึงลึกเกิน75เนาะ76โอ้โหไอ้ลึกอีก77มึงยังอีกนะ78อ่ะ เรียบร้อย ต้องใช้ฟันกดไหนใครบอกออกยากวะจริงคิวอ่ะออกแล้วเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ฟันเดี๋ยวว่าใช้ได้อ้าวแม่งต่อว่ะไอ้เหี้ยแม่งโลภเฉย กูเตือนมึงแล้วนะนี่มึงโลภนะต่อ C6 มึง C อะไรอยู่วะเนี่ยตอนเนี้ยโอ้ฟันทองกูลำบากแล้ว กูต้องเอาฟันข้ออีกกี่ทีเนี่ยแล้วกูไม่รู้กี่โลด้วยเมื่อกี้เมื่อกี้เรากดไป4โลใช่ปะก็เป็น10เป็น6เนาะกดอีกทีก็คือ16เนาะ C อะไรแล้ววะมึงจะเอา C6 มึงมีแค่นี้ C4 ให้ได้ก่อนเราอะ16ไม่ออก26 เอ้ยโดนนี้ออกดีใช้ได้36 46 56 66อ้าว76สวย มัน76จริงเมื่อวะคือกูไม่นับไงเมื่อกี้มันกี่โลอ่ะ67 68 69 70 71 2 73 74 75โอ้เจ็บฟันฟรีเลยกู